เฮ้ยโยสวัสดีครับ ก็อยู่ในเกม NewZ Survivor Classic นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องในโหมด Classic นะครับ ซึ่งเป็นกล่องที่แบบว่ามีสไนนะครับ อยู่ข้างในนะครับ คือกล่อง Survivor นะครับ กล่องนี้จะมี เอส วี ดี กระบอกละ ห้าสิบ บาทนะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน เรามีทั้งหมด สิบหก กล่องนะครับ จะได้ เอส วี ดี สักกระบอกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีตู้ด้วยนะ โอ้โห เฟี้ยวเลยนะครับนะ มีตู้อ่ะสิ่งของที่เราอยากได้คือชิ้นส่วน Heavy แล้วก็ตู้ แล้วก็ เอส วี ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยครับผมนะ มีทั้งหมด สิบ สิบหก กล่อง ดูว่า เอส วี ดี จะมาสักกระบอกหรือเปล่านะครับนะ โอ้โห กระเป๋าใหญ่ อ่ะ เปิดต่อครับผม กล่องที่สองลุยกันต่อไป อย่าให้ช้า อย่าให้ช้า S โอ้โห เกาะของรถ อ่า เป็นคล้ายๆแบบว่าที่กั้น กั้นรถวิ่งนะ เกือบจะได้เกราะ Heavy แล้วอะ Heavy เราต้องเอาไปประกอบนะครับ มันถึงจะครบองค์ประกอบมันก็คือมีสามชิ้น แล้วก็มีเชือกมีอะไรนะ เอ้ย มีกาวหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ถึงจะประกอบได้ตัวหนึ่ง สงสัยจะเกลือ เอส วี ดี ออกยากจังวะ กล่องนี้ในเกมขายกล่องละ สองสามพัน นะ ใน ใน ในตลาดน่าจะใช่นะ ประมาณนั้นแหละ สิบกว่ากล่องก็ สองหมื่น กว่า โอ้ กระเป๋า ถ้าได้ เอส วี ดี กระบอกหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้ว เพราะ เอส วี ดี นี่กระบอกละเกือบแสนเลยนะ ประมาณแบบ เจ็ดแปดหมื่นเลยนะ เงินเขียวนะครับนะ โอ้ไม่ออกเลย ลุยกันต่อ โอ้โห เลย เอส วี ดี แล้ว หมดหวังแล้วครับผม โล่ โง่โง่ หนึ่งอัน ก็ อี ทู พาเกลือครับ ช่องนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจ กระเป๋า ดี ดีทั้งนั้น ดีดีทั้งนั้น โอเค กระเป๋าอีกแล้ว ของแดงนี่ไม่ ไม่ ไม่หล่นของแดงสักชิ้นเลยอ่ะ จริง โอ้โห กระเป๋าครับ หมดยัง โอ้โห เอ เอ็น เฮ้ย เอ เอ็น มันเป็นแดงเหรอ แสดงว่า เอ เอ็น มันแลนั่นน่ะ โอ้โห เอ วี ดี อุ้ย ตู้ โอ้โห ดี เอ็กซ์ หนึ่งชิ้น ได้ตู้หรืออันนี้ยังจะดีกว่าจริงๆ สไนจบกัน ออกยากนะเนี่ย สไนหาโคตรยากบอกเลย โหมดคลาสสิก เฮ้ย เกราะระเบิด น่าจะกล่องสุดท้ายละ คิดว่า น่าจะหมดแล้วแหละ อยากมีสักร้อยกล่องเนาะ เปิดน่าจะมันอยู่ โอเคเหลือ โอ้เหลือสองกล่องสุดท้ายครับผม เอฟ วี ดี จัดไป นี่ไปดีได้ยากจังๆได้ยากจังได้ยากจังโอ้โหเกราะโอ้โหโอ้โหกระเป๋าโอเคกล่องสุดท้ายหมดหวังแล้ว เออเลย เอฟ ดี ไปแล้วครับผม เรียบร้อย เกลือนะครับเก็บมาตั้งนานครับผม สรุปก็คือ ไม่ได้เลยนะ ก็ใครชอบดูคลิปแนวเกลือแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะก็ช่วงนี้ก็คลาสสิกก็เริ่มมีคนมาเล่นนะครับดูดิก็มีนิดหน่อยนะครับก็ลองมาเล่นกันเยอะๆนะครับนะก็พอมีคนนิดนึง เริ่มมายงมายิงแล้วมีแคนเริ่มมายิงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเซิร์ฟละยี่สิบสามสิบคนทุกเซิร์ฟนี่ผมว่าจะสนุกน่าดูนะครับ ไปแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค เปิดกล่องผมว่าเดี๋ยวคลิปมันจะดูสั้นๆไปนะครับเราก็เลยแบบว่า เอาความรู้ Survivor มาใส่อีกนิดนึงนะครับนะก็คือวิธีการ craft นะครับก็คือ เราจะ craft Heavy แล้วก็จะทำเกราะเป็นเกราะจากัวนะครับถึงเลเวลนี้นะครับนะ เราไม่สามารถจะ craft ตรงนี้ได้นะครับถึงจะมีวัตถุดิบที่มันครบแล้วนะครับเนี่ยมันกด craft ไม่ได้นะเนี่ยเราต้องมา craft ตรงที่ใน safe zone หรือตาม map ก็ได้นะครับเนี่ยตู้ไอโต๊ะโต๊ะ craft นะครับ เราต้องทำการ craft นี่กด craft ครับ ถ้าเกิดเราเดินออกมาเนี่ยของที่ craft มันจะหลุดนะครับนะ เราต้องเออมา craft ข้างในมายืนตรงนี้รอจนกว่ามันจะครบนะก็คือหกสิบวินะครับเดี๋ยวเราจะเปิดทิ้งไว้อยู่ไหน heavy โอเค เรา craft heavy แล้วเราก็จะรอเอา heavy นะครับมา craft เป็นจากัวแบบตัวนี้นะครับจากัว armor ก่อน แล้วก็มาเป็น medium แล้วก็ค่อย ultimate ultimate ไอเนี้ยผมไม่มีวัตถุดิบไอที่มันเป็น อ่าแหลมๆนะครับซึ่งมันจะกัน damage ได้เยอะขึ้นนะครับ จากยี่สิบเจ็ด จะเป็นสามสิบแต่มันจะหนักนะครับก็คือเราจะเดินช้าไอ้เกาะนี้มันจะใส่ได้เฉพาะแบบว่าแนะนำคือใส่เดินฟาร์มเนี่ยมันจะถึกมาก โอเคเราก็รอตอนนี้เรารอ heavy ครับ วัตถุดิบต่อไปก็คือเราต้องมีเกราะนะหลักๆคือมันจะเป็นเกราะชิ้นใหญ่นะ นานอยู่อะสักสักสักพักเลยอะ ไอหมวกนี้ผมก็ไม่มีวัตถุดิบไอแหลมๆนี้ไม่รู้ว่ามันหาจากไหนนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนะ โอเค ได้ heavy มาแล้วแล้วเราก็ทำการ craft ต่อครับผม เป็นจากัวนะครับ โอเค แล้วต่อไปเราก็จะ craft เป็นจากัวนี้ต่อนะฮะ นี่ก็รอไอตัวนี้เราหาได้จากการยิงบอสดำนะครับไอชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับจากัวช่วง ไอข้างล่างเนี่ย ที่มันเอาเสริมเข้ามานะครับ พวกขา มันจะคุมแขนคุมขาเลยนะถ้าเป็นจากัวตัวนี้ แตกต่างตรงไหนวะแค่มีแหลมๆขึ้นมา หน้าเกราะ รอนานหน่อยครับหนึ่งนาทีกว่านะ เพราะผมไม่มี skill ในการลด cooldown นะครับนะ ทุกอย่างสามารถแทบจะ craft ได้หมดเลยนะ ถ้าเรามีวัตถุดิบ เราสามารถหาได้การฟาร์ม ซึ่งเราเล่นโหมดนี้เราไม่จำเป็นต้องเติมเลยก็ได้นะ ถ้าเติมผมก็แนะนำแค่ว่าซื้อพรีเมียมนะครับ แล้วก็ไปเดินฟาร์ม snipe ก็ค่อนข้างมีราคานะครับ พวก วี เอส เอ็ม หนึ่ง อะไรเงี้ยครับ กระบอกละ วี เอส ก็เป็นพันครับ เราบอกเรากระบอกละพันกว่า เอ็ม หนึ่ง ก็ประมาณห้าหกร้อย เจ็ดร้อยนะครับ ประมาณนี้ เอส พี ก็กระบอกร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ โอเค เราได้จากกัวชิ้นนี้มานะครับ มันก็จะเริ่มแบบว่าวิ่งวิ่งช้าแล้วนะ เนี่ย มันก็จะวิ่งช้าแล้วนะ เราก็จะไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ซึ่งเกาะตัวนี้มันจะ slow อยู่ที่เออเจ็ดนะครับ ทำให้เราวิ่งแบบ slow motion แบบสุดๆอ่ะ โอเค เราก็ craft ต่อ คือผมแค่อยากมีไง คือถามว่าเอาลงไป war อะไรไงไม่ฮะ แต่ถ้าเอามาใส่เท่ๆใน safe safe zone เนี่ยได้นะครับ แล้วก็ยังไงอะเอาไว้เดินฟาร์มผีประมาณนี้ แต่มันก็ไม่เหมาะ เพราะมันเดินช้านะครับนะ ใส่ในเท่ๆใน safe safe zone ก็พอนะ โอเค ตอนนี้เรารอสามสิบวินะครับ หรือสิบห้าวิครับตอนนี้ วัตถุดิบพวกนี้เราสามารถใช้เงินเขียวกดซื้อใน market ได้นะครับ หรือเราจะไปฟาร์มตาม map ก็ได้นะ สาม สอง หนึ่ง มาแล้ว โอ้โห วิ่งอย่างช้า นี่ครับผมเกาะ เดี๋ยวผมไป ผมไม่มีกระเป๋าล่องหนนะดิ เสียดายนะ เดี๋ยวไปใส่ small แล้วนะ วิ่งแบบ แล้ว แล้วดูนะ เอาออกมา เดี๋ยว ปื๊ด แล้วก็ อืด ช้า ถ้าเราไปอัพอีก มันก็ slow เป็นยี่สิบเอ็ดอ่ะ มันก็หนักขึ้นไปอีก คิดเห็นยังไงกับเกาะนี้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะนะ แต่สำหรับผมคือแบบว่า แม่งโคตรจะช้าผมนะ แบบช้าสุดๆนะ snipe ผม ขายไปแล้วกระบอกสองกระบอกนะ อาร์ เก้าสาม เท่ๆ เดี๋ยวได้ เอฟ วี ดี โอเค ก็ประมาณนี้ในการ craft อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ